สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night มีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันนะครับโดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโปรแกรมมีหนึ่งคู่นะครับเกมที่แซมฟอร์ดบริดจ์เชลซีจะเปิดบ้านเจอกับวูฟครับคู่นี้เล่นกันตีสามตรงเหมือนเดิม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับฝากคอบอลไปด้วยใครที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลแล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า มาเช็คความพร้อมของทั้งคู่เป็นสองทีมที่นะนับเฉพาะฟอร์มช่วงหลังๆก็อาจจะไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเชลซีไม่ชนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาห้าเกมติดต่อกันทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลนะครับชนะนัดเดียวนะครับหกเกมหลังที่ชนะนัดเดียวคือการชนะมอร์แคมป์ในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพนัดล่าสุดเล่นพรีเมียร์นะครับเสมอกับบอร์นมัธ สองสอง ส่วนวูฟแฮมตันห้าเกมหลังนะครับในพรีเมียร์ลีกสี่เกม เอฟ เอ คัพหนึ่งเกมชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลหมดรูปเลยศูนย์ประตูต่อสามคู่นี้เจอกันเกมแรกที่โมลินิวเนี่ยเชลซีบุกไปชนะได้หกประตูต่อสองเลยนะครับมาเช็คความพร้อมในเรื่องของนักเตะก็มีนักเตะเจ็บเยอะทั้งสองทีมเลยนะครับเชลซีตัวที่ติดโทษแบนคือมูดริกนะครับตัวเจ็บไบเดชิลโฟฟาน่าดูสบิลลี่ฮอลส่วนตัวที่รอเช็คฟิตมีเอนโซเฟอร์นันเดส เลวิโควิลโคพาเมอร์แล้วก็ทางด้านโรมิโอลาเวียก็ประมาณนี้ส่วนทีมเยือนเนี่ยบูบาก้าตาโอเล่เอนโซกอนซาเลสซาซาคาราซิสแล้วก็รวมไปถึงโตติโกเมสนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดตัวจริงคร่าวๆของทั้งคู่เนี่ยบางตัวที่เป็นตัวหลักอาจจะไม่ได้ลงสนามนะครับเชลซีเองเนี่ยวางนิโคลัสแจ็กสันยืนเป็นหน้าเป้าโคพาเมอร์น่าจะเช็คฟิตผ่านนะครับเพราะว่าเป็นเกมสำคัญเล่นกับมาดูเอเก้เจดอนซานโชคู่มิดฟิลด์มอยเซสไกเซโดเอนโซเฟอร์นันเดสแนวรับมีโควิลครับมีคูคูเรยาริชเจมแล้วก็ประตูเป็นทางด้านอ่าเป็นทางด้านโรเบิร์ตซันเชสทีมเยือนวูฟแฮมตันหน้าใช้ดอร์แกนสแตนลาเซนเล่นเล่นกับมัตุสคุนยาแล้วก็อีกคนหนึ่งกอนซาโลกุยเดสนะครับมิดฟิลด์ใช้ ทางด้านจอโกเมสเล่นกับอังเดรรวมไปถึงวิงแบ็กสองฝั่งเซเมโดกับเอ็ดนูรี่สามเซนเตอร์แบ็กโดเฮอร์ตี้ใช้ซานติโกบูเอโนแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยใช้ทางด้านเอมานูเอล แอกบาดูนะครับแล้วก็ประตูเป็นโชเซซานะครับอ่ะถ้ามองจากชื่อชั้นผมก็ยังชอบเชลซีอยู่นะครับผมก็ยังมองในเรื่องขุมกำลังถึงจะมีตัวเจ็บแต่ว่าเชลซีชุดเนี้ยเวลาเล่นกับทีมที่เป็นรองอ่ะส่วนใหญ่จะกดเขาอยู่หมัดเลยโดยเฉพาะวันนี้เล่นที่แซมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับตัวเปลี่ยนตัวสำรองผมว่ายังมีของอยู่ผิดกับทางฝั่งวูฟแฮมตันอ่ะก็ยังไม่ฟื้นนะครับจากการลงเล่นในในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็วูฟแฮมตันเองก็อยู่ในโซนท้ายตารางนะครับถ้ามาสู้เชลซีเนี่ยผมว่าเสร็จเชลซีแน่เชลซีเองก็ต้องการเก็บสามแต้มเพื่อพื้นที่ top four เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันนี้เอนโซมาเรสกานะครับเจอทีมที่ ลุ้นหนีตกชั้น ชื่อชั้นดีกว่า น่าจะเล่นงานวูฟได้แบบสบายๆนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เชลซีนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรายการเป็นศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับ เกมระหว่างบียาร์เรอัลกับทางด้านมายอร์กาคู่นี้ชอบเรือดำน้ำสีเหลืองครับทีมอันดับ ห้า ของตารางมีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเล่นในบ้านน่าจะชนะมายอร์กาไปได้เช่นกันนะครับสองคู่ในค่ำคืนวันจันทร์นะครับ ชอบ สอง ทีมเจ้าบ้าน เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเชลซีกับบียาร์เรอัลนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า พูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านจงจงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ